สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังเรื่องเล่าพักใจทุกท่านนะคะ วันนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ 4 แล้วนะคะ สรุปหนังสือเล่มสุดท้าย สารลับจากคนตายของคุณแบงค์สเก็ตกรรม จากตอนที่ 1 ถึง 3 เราได้รู้เส้นทางหลังความตาย จากการบอกเล่าของผู้เขียน และผลการตัดสินกรรมต่างๆ ของท่านพญามัจจุราช มาฟังกันว่าในตอนสุดท้ายนี้ จะมีผลกรรมอะไรบ้าง ด้วยไฟปรารถนา กนกพรและปรารถนาเป็นเพื่อนรักกัน วันหนึ่งกนกพรนั้นได้เปิดตัวโรเบิร์ตแฟนหนุ่ม ชาวต่างชาติหน้าตาหล่อเหลา ปรารถนาและโรเบิร์ตรู้สึกถูกชะตากันอย่างบอกไม่ถูก ทั้งที่ต่างฝ่ายต่างก็มีคนรักอยู่แล้ว ทั้งสองแอบลักลอบคบหากันลับหลังกนกพร จนกระทั่งกนกพรตั้งครรภ์และได้แต่งงานกับโรเบิร์ต ทั้งกนกพรและโรเบิร์ตต่างดีใจมาก การตั้งครรภ์ของกนกพรครั้งนี้ทำให้โรเบิร์ตเริ่มห่างเหินไปจากปรารถนา ตัวปรารถนาเองนั้นก็ได้เตรียมงานแต่งงานกับแฟนหนุ่ม และในที่สุดในวันที่ปรารถนาแต่งงาน กนกพรและโรเบิร์ตก็ได้ไปร่วมงานด้วย แต่ด้วยแรงราคะ ทั้งสองได้แอบไปเจอกันในห้องน้ำและเกินเลยอย่างที่เคยผ่านมา หลังจากปรารถนาแต่งงานกับแฟนหนุ่มได้ไม่นาน เธอก็ตั้งครรภ์ แฟนหนุ่มของเธอดีใจมาก แต่ในใจของปรารถนานั้นไม่เป็นสุขเลย เพราะเธอไม่แน่ใจว่าเด็กคนนี้จะเป็นลูกใคร จะผมทองเหมือนโรเบิร์ต หรือจะผมดำเหมือนแฟนหนุ่มของเธอ ในที่สุดวันที่ปรารถนากังวลที่สุดก็มาถึง วันที่เธอปวดท้องคลอด ความจริงทุกอย่างจะเปิดเผยวันนี้หรือไม่ สุดท้ายเด็กที่คลอดออกมา หน้าตาผมเผ้าเป็นเด็กไทยแน่นอน ไม่มีเค้าของเด็กลูกครึ่งเลย ปรารถนาโล่งใจ แต่ติดใจสงสัยว่าเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อเธอนั้นหลับนอนกับแฟนหนุ่มเพียงไม่กี่ครั้ง ส่วนกับโรเบิร์ตนั้นนับครั้งไม่ถ้วน เมื่อมีโอกาสเธอจึงถามโรเบิร์ตว่ามีปัญหาสุขภาพหรือเป็นหมันหรือเปล่า โรเบิร์ตตกใจว่าเขาจะเป็นหมันได้อย่างไร ในเมื่อเขายังมีลูกกับกนกพรได้เลย เขาเก็บความสงสัยไม่ไหว จึงได้แอบไปพบหมอเพื่อตรวจดูว่าเขาเป็นหมันจริงหรือไม่ ผลปรากฏว่าเขาเป็นหมันมาตลอด แล้วลูกที่อยู่กับกนกพรคือลูกใคร สุดท้ายเขากลับบ้าน ทะเลาะกับกนกพรใหญ่โต ด้วยความโมโหว่าลูกที่เขารักและเลี้ยงมานั้นเป็นลูกของใคร กนกพรรับสารภาพว่าลูกของหัวหน้าเธอเองที่เป็นชาวต่างชาติเหมือนกัน แล้วกนกพรก็บอกว่าที่เธอนอกใจเขา เพราะเธอรู้เรื่องมาตลอดว่า ปรารถนากับโรเบิร์ตแอบคบกันลับหลังเธอ เธอรู้มาโดยตลอด จึงอยากจะประชด เธอเลยไปแอบมีสัมพันธ์กับหัวหน้า โรเบิร์ตโมโหจนเลือดขึ้นหน้า ที่ถูกกนกพรสวมเขา เขาพลั้งมือบีบคอกนกพรจนเสียชีวิต ด้วยกลัวความผิด เขาจึงผูกคอตายตาม ส่วนลูกของพวกเขานั้น ทางญาติฝ่ายโรเบิร์ตที่ไม่รู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไขของพวกเขา ได้ทำเรื่องขอไปรับเลี้ยง หลังจากผ่านงานศพของกนกพรและโรเบิร์ต ปรารถนาตั้งใจแน่วแน่ว่าต่อจากนี้ไป เธอจะใช้ชีวิตให้ดี ไม่หลงไปกับไฟราคะ และจะทำบุญทำทานใฝ่ธรรมะ เพื่อพยายามกลบความรู้สึกผิดในใจ และใช้ชีวิตกับครอบครัวจนกระทั่งแก่ หมดอายุขัยในวัย 70 ปี กนกพรรับกรรมตกกระทะทองแดง ปีนป่าต้นงิ้วนับเป็นร้อยๆปี แม้การกระทำคบชู้จะเกิดขึ้นเพราะอีกฝ่ายกระทำก่อน ไฟนรกแผดเผาเธออย่างไม่ปราณี เนื่องจากเธอได้เสียชีวิตตั้งแต่ยังสาว ยังไม่ได้ก่อความดีหรือทำบุญทำทานอะไรมากมายนัก ไม่มีบุญใดมาช่วยเธอได้เลย การผิดประเวณีนับเป็นกรรมที่ส่งผลรุนแรง แม้ตนจะเป็นฝ่ายถูกกระทำก่อนก็ตาม เพราะตัวเราเองสามารถใช้สติเลือกได้ว่าจะกระทำดีหรือกระทำชั่วได้ ส่วนโรเบิร์ตนั้นไม่ต่างกัน เขาได้ตกนรกหลายขุมจากการเป็นชู้นอกใจภรรยาของตน และยังได้ลงมือฆ่าคน อีกทั้งเมื่อครั้งยังหนุ่มก็ดื่มสุราเสเพล ไม่เคยเลี้ยงดูบิดามารดาของเขาเลย ด้วยแรงกรรม เขาต้องไปเป็นเปรตที่มีอัณฑะใหญ่โต ต้องเดินลากไปกับพื้น สร้างความเจ็บปวดทรมานยิ่งนัก เขาต้องเป็นเปรตเช่นนั้นนับร้อยปี จากนั้นได้ไปเกิดไปเป็นสุนัขจรจัดผู้หิวโหย ใช้ชีวิตอันน่าสมเพช แม้เขาจะเป็นต่างชาติ ก็หนีไม่พ้นหนี้กรรมที่เขาได้ก่อไว้เอง การพิจารณากรรมของปรารถนา หลังจากนางได้สิ้นอายุไข ในวัย 70 ปี ปรารถนานางรู้สึกผิดมาตลอด หลังจากเพื่อนรักอย่างกนกพรและโรเบิร์ตได้เสียชีวิตไป จากเหตุการณ์ครั้งนั้น นางไม่เคยก่อกรรมใดๆอีกเลย ใช้ชีวิตเรียบง่าย มีความสุขกับครอบครัว ทำบุญทำกุศลตลอด เข้าวัดปฏิบัติธรรมอยู่เนืองๆ ท่านพญามัจจุราชจึงได้พิพากษาให้นางชดใช้กรรมในนรกต้นงิ้ว จากบาปที่ผิดผัวคนอื่น และนอกใจสามีตนเอง ทั้งยังต้องตกกระทะทองแดง แต่ระยะเวลาในการรับโทษจะลดทอนลงไปจากบุญกุศลที่นางเคยทำ เมื่อหมดกรรมในนรกแล้ว นางจะได้ไปเกิดเป็นหญิงที่ผิดหวังในความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนถึงช่วงปลายของชีวิต จะได้เจอกับรักแท้ นั่นคืออดีตสามีของปรารถนานั่นเอง แต่ก็สุดแท้ว่านางจะเลือกอยู่กับเขาหรือไม่ เราเปลี่ยนแปลงกรรมไม่ได้ แต่เมื่อมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์แล้ว เราสามารถเลือกที่จะสะสมกรรมดีและเว้นกรรมชั่วได้ มนุษย์ทุกคนย่อมมีกรรมติดตัวมา ไม่ว่าจะมากหรือจะน้อย กรรมจะมากหรือน้อยนั้น อย่างไรก็ไม่ได้หายไปไหน แต่ขึ้นอยู่กับจิตสำนึก และเมื่อคิดได้ก็รีบกลับตัวกลับใจ สะสมกรรมดี ก็สามารถลดระยะเวลาในการชดใช้กรรมในนรกได้ ตัวอย่างเช่น องคุลีมานที่เคยไล่ตัดนิ้วผู้อื่น จนให้ครบ 1,000 นิ้ว ยังพ้นขุมนรกได้ เมื่อรู้สำนึกแล้วกลับตัวกลับใจจนบรรลุพระนิพพาน เราเองเป็นปุถุชนคนธรรมดา หากเราไม่สามารถบรรลุนิพพานอย่างเช่นในอดีต แต่หากจิตใจเราใฝ่ดี เมื่อเราตายไป ท่านพญามัจจุราชอาจจะเห็นใจ ลดระยะเวลาในการอยู่ในขุมนรกได้ แต่หากใครคิดว่า ในเมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ตัวเองจะทำชั่วให้หนำใจ แล้วจึงไปถือศีลบวช เจตนากระทำเช่นนี้ไม่สามารถลดทอนบาปกรรมที่ตั้งใจทำได้ นรกหรือสวรรค์ ไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้ว่ามีจริงหรือไม่ จนกว่าจะถึงวาระสุดท้ายของชีวิต เราถึงจะรู้ได้ตัวเราเอง หากมีจริง แล้วเรากระทำความดีเอาไว้ ก็เป็นผลดีกับตัวเราเอง หรือหากไม่มีดังที่คิดไว้ ก็ไม่เป็นไร เพราะการกระทำความดีนั่นส่งผลต่อจิตใจของเรา ทำให้เกิดปิติสุขได้ในขณะที่ทำ หากท่านผู้ฟังคนใดเคยประสบพบเจอเรื่องเวรเรื่องกรรม มากับตนเองหรือกับคนรอบข้าง มาแบ่งปันเล่าประสบการณ์ให้กันฟังบ้างนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เรื่องกฎแห่งกรรมนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ อย่างน้อยก็ทำให้เรากลัวการกระทำความชั่ว แล้วก็ทำความดีกันมากขึ้น แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไป ว่าจะมีเรื่องราวใดที่น่าสนใจมาเล่าให้กันฟังอีก สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ